วันเนี้ยจะมาคุยถึงเรื่องดาวเกตย้าย เปิด Facebook เปิด
อืม
TikTok เปิดโซเชียลโหดาวเกตมาเพียบเลย มากันใหญ่เลย
อืม
คิดว่าไง
เออ
เพื่อนคิดว่าไงเพื่อน
เกตเนี่ย
อืม
เกตเนี่ยอดูตเนี่ยมันอยู่ที่ราศีเมษแล้วตอนเนี้ยย้ายมาราศีมีน
ใช่
อ่าซึ่งซึ่งซึ่งมีนเนี่ยมันมีราหูตั้งรับอยู่
ใช่
ก็ในมีนตอนนี้ก็จะมีคู่ราหูกับเกตแปดเก้าแปดเก้าเนี่ย
ราหูสีอะไรเนี่ย ราหูนี่สีไหนมาสีก่อน เพราะว่าส่วนมากคนมักจะเข้าใจผิดว่าราหูสีดำ
อ่า earth tone earth tone สีที่มันเป็นธรรมชาติ สีหมากสุก สีหินที่เป็นสีเทาๆปนขาวๆอ่ะ
อืมไม่ใช่สีกากี
earth tone มีอะไรอีกฮะ
ไม่ใช่สีกากี
อย่าเลย <laughs> ได้สีกากีก็ได้
ในที่นี้หมายถึงสีนะสีสีสีอย่าอย่าอย่าเข้าใจผิดสีสี
<laughs> อ่า
มีตัวแทนราหูเช่น เอ่อ คนคนนี้ควรจะใส่เสื้อสีอะไร สีราหู สีราหู สีราหูไม่ใช่สีดำ
อืม สีหม้อห้อมก็ได้หม้อห้อมซื้อหม้อห้อมก็ราหู
ใช่
อืม
หรือว่าจำไม่ง่ายคือสีช็อกโกแลต
อ่าก็ได้อะไรที่มันเป็น earth ที่มันดูเป็นธรรมชาติธรรมชาติได้หมด
แล้วตามหลักโหราศาสตร์เนี่ย ปกติเราจะแบ่งประเภทดาวดาวสุภเคราะห์ดาวบาปเคราะห์ว่าไป แต่หนึ่งหนึ่งในนั้นน่ะมันจะมีดาวที่แปลกจากชาวบ้านเนี่ยอยู่สองดวง
อืม
คือดาวอาทิตย์กับดาวเกต ซึ่งเขาจะแยกกลุ่มดาวอาทิตย์กับดาวเกตเป็นตัวบูสต์เพราะดาวอาทิตย์เป็น
อืม อ่า
ดาวแห่งจักรวาล มีความร้อน มีพลังงาน
อืม
จะเป็นตัวบูสต์ในกรณี
ลักษณะการการบูตเนี่ยอาทิตย์กับเกตเนี่ยมันบูตต่างกัน
ใช่
เนาะในในความรู้สึกนะในความรู้สึกของตัวเองเนี่ยเกตเนี่ยมันลักษณะมันทำให้มันฟุ้งฟุ้งฟุ้งขึ้นมาแต่ว่าอาทิตย์เนี่ยมันเหมือนมันเพิ่มพลังงาน
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นตามหลักโหราศาสตร์เนี่ย
ก็
ดาวอาทิตย์หรือดาวเกตเนี่ย ไปอยู่ณจุดไหนมันเหมือนตัวบูสต์แต่การบูสต์ก็แล้วแต่บริบท
อ่า
แล้วแต่ลัคนาแล้วแต่อะไร แต่ว่าตอนนี้เราพูดถึงแค่
อ่า
มันเข้าไปบูสต์ราหูตอนเนี้ย เกตเข้าไปบูสต์ราหู อยู่ณปัจจุบัน
ใช่แปดเก้าเนี่ยอาจารย์เคยบอกเนาะมันเหมือนคู่สมพล
ใช่
มันทำให้ดูฉลาดขึ้น
ใช่
อ่าถ้าเราถ้าเราตีว่าแปดจริงๆแล้วแปดเก้าไม่ใช่คู่สมพลหรอกแต่แปดเก้าเนี่ยความหมายคือเหมือนคู่สมพลมันมีความฉลาดมีความเก่งมีความป๋า มันดีกว่าราหูเฉยๆเนาะเพราะว่าเกตเข้าไปดันเข้าไปอีกทำให้ความฉลาดฉลาดมากขึ้นทำให้ความใจใหญ่เนี่ยใหญ่มากขึ้น ความ เอ่ออย่างถ้าอบายมุขเนี่ยก็จะเป็นแบบลายใหญ่ๆอืม
ก็ช่วยบูสต์ช่วยช่วยปรับ ช่วยอะไรไปนี่นี่พูดเราพูดลักษณะของ
ใช่
เอ่อตัว ดาวเกตเฉยๆทีเนี้ยบางทีการดูดาวเกตเนี่ย ดาวเกตมันเดิน ไม่ใช่เดินทุกเดือน
หกสิบวัน
ดาว หกสิบวันเพราะฉะนี้เวลาเราจะดูว่าดาวเกตของเราเนี่ย เดินดีหรือเดินไม่ดี มันต้องดูดาวดาวตัวหนึ่งประกอบด้วยดาวจันทร์ เพราะฉะนั้นดูเกตอย่างเดียวไม่ได้เราต้องดูคู่ดาวจันทร์ด้วยดาวจันทร์เดินทุกสี่ชั่วโมงเพราะเราจะเห็นว่าพระจันทร์ขึ้นพระจันทร์ลงมันก็จะรวดเร็ว
อ่าดูเป็นช่วงๆไป อืม
เท่ากับว่าจะเดินหนึ่งราศีเนี่ย
อืม
ใช้เวลาสองวันครึ่ง
สองวันครึ่งอ่า
ใช่ก็จะตีคร่าวๆว่าเดินทุกสี่ชั่วโมงจริงๆอะเดินเดินตลอดแหละแต่เราจะเห็นเอ่อเวลาเดินแต่ละลูกละวัน
เปลี่ยนนะว่าง
ใช่
อืม
ทุกสี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเวลาที่พอเราเห็นเกตปุ๊บโอ้เกตอยู่คู่แปดเก้าคู่มืออาชีพคู่อะไรว่าบาบาบาอ่ะแต่ถ้าดาวจันทร์เดินไม่ดี ในภพเรือนอันนี้พูดถึงเชิงเชิงดาวนะแต่ว่าพอพูดถึงเรื่องภพเรือนก็ต้องดูว่าราศีอะไร ดาวประจำตัว เป็นอะไรแต่ตอนนี้พูดถึงแค่ว่า จะดูดาวเกตเนี่ย ก็อย่าลืมดาวจันทร์
อืมต้องดูดาวจันทร์คู่
ใช่
จะได้รู้ว่าตอนเนี้ยมันจะฟุ้งหรือมันจะเพ้อ
อืม แล้วที่
ถ้าถ้าถ้า
ดูสิ่งสำคัญที่ต้องดูเพิ่มด้วยคือ ราหูไม่มีมาตรฐาน
จะมีแบบอาการเพ้อเพ้อ
อืมราหูตรงนี้ไม่มีมาตรฐานการไม่มีมาตรฐาน
อืม
เอ่อจะอธิบายยังไงดี ให้คนที่บางทียังไม่รู้จักเอ่อหลักโหราศาสตร์เพราะว่าในแต่ละจุดที่ราหูไปอยู่หรือในแต่ละจุดที่ดาวไปอยู่เนี่ย อ่ะพูดง่ายอาจจะวันนี้อาจจะใส่มงกุฎ เอ่อพอพอสักพัก
อ่าราชาโชค
อ่า ไม่เหมือนกันแต่ในลักษณะตอนนี้คือราหูอะที่อยู่ณปัจจุบันนะตอนเนี้ยตรงเนี้ยไม่มีมาตรฐาน
อืม ไม่มีมาตรฐาน
ถ้าไม่มีมาตรฐานแปลว่า ราหูเปรียบ
เขาคือคนธรรมดา
ใช่แต่ด้วยความเป็นราหูไงเป็นคนธรรมดาที่มีลูกล่อลูกชน
ใช่ แต่ว่าเขาคือเขายังไม่มีการแบบติดปีกถ้าจะติดปีกอย่างเงี้ยราหูเป็นอุด ราหูเป็นราชาโชคเทวีโชคอย่างเงี้ยจะมีคนคอยช่วยเหลือ จะมีโอกาสดีกว่า คนปกติไม่มีมาตรฐานก็ธรรมดาทั่วไปแต่ว่าในความเป็นราหูยังมีอยู่ ยังชอบอบายมุขยังมีความใจใหญ่ใจโตอยู่แต่มันไม่สุด ไม่สุดหรือมันไม่มีคนคอยช่วยเหลือไงไม่มีมาตรฐาน
ใช่แต่อย่างน้อยก็คือมีตอนเนี้ยมีดาวเกตเนี่ยเข้ามาบูต เข้ามาบูตอยู่หกสิบวัน
อ่า ใช่เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยเขาเป็นคนมี skill แล้ว สามารถทำอะไรก็ได้แล้ว
พอไปอยู่ใน
ก็ละ
ในดวงคนที่เป็นลัคนาอะไรก็ว่าไปเดี๋ยว คลิปหน้าค่อยมาคุยกันว่าในแต่ละราศีเป็นอะไรแต่ว่าตอนนี้คลิปนี้เราจะพูดถึงว่า เกตมาบูตแปดแบบไหนลักษณะแบบไหนจะทำให้แปดเป็นแบบไหนแต่ด้วยความที่แปดตรงนี้ไม่มีมาตรฐานสมมติในอนาคตที่แปดเดินมานะจุดเช่นจุดที่เป็นอุด พอเกตเข้าไปมันก็ยิ่งจะบูตเข้าไปใหญ่
อืมใช่มันก็จะแรงขึ้นอีก
ไปดูที่มาตรฐานดาวมาตรฐานดาวสำคัญ อย่างกรณีที่เอ่อราหูไปอยู่ในตำแหน่งนิด นิดก็คือความผิดพลาดมากกว่า
อืม ต่ำกว่ามาตรฐาน
ใช่เพราะฉะนั้นพอดาวเกตเข้าไปบูต
อืม
เป็นเรื่องเลย แล้วยิ่งดาวจันทร์เดินในทุกสถานภพ อริมรณะวินาศ ตัวนี้แหละก็จะทำให้ดาวราหู ดาวเกตมีปัญหาอีกถ้าเวลาเนี่ยมาเจอนะจุดจุดจุดนั้นมันก็ยิ่งจะบูตเข้าไปมากกว่าเดิม
อืม
เนาะ
ใช่
ให้รู้คร่าวๆว่าราหูเป็นลักษณะแบบไหนเพราะว่าจะให้อธิบายเรื่องความเป็นราหู สองวันก็ยังคุยกันไม่จบ แต่พูดกันเป็นราหูแบบคร่าวๆให้ฟังว่าขึ้นชื่อว่าราหูอะชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าจะต้องเป็นแบบไหนเนาะ
อืม อ่า
ตามนั้นแหละ โอเคนะ